เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยวโยนโยน เกี่ยวเถอะนะแม่เกี่ยว อย่ามัวชะแงแลเลี้ยว เดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย อย่ามัวชะแงแลเลี้ยว เดี๋ยวเขียวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย คว้าเถอะนาแม่คว้าโยนโยน คว้าเถอะนาแม่คว้า รีบตะบึงให้ถึงคันนาจะได้พูดจากันเอ่ย รีบตะบึงให้ถึงคันนาจะได้พูดจากันเอ่ย เออ เออ เอิงเออ ชะเอิงเอิงเออ ชะเอิงเอิงเอย เฮว เอาเฮว เฮว มาเถิดหล่อนจ๋าหล่อน มาเล่นละครกันกลางนา เฮว เอาเฮว เฮว พี่จะเป็นไชยเชษฐ์ ให้น้องเป็นเกศสุวิญชา เฮว เอาเฮว เฮว เมื่อเอยเมื่อนั้น พระพิณสวรรค์รุ่งฟ้า เฮว เอาเฮว เฮว ตะวันเข้ารูละอิสุวิญชา ละครก็ลา โรงเอย ละครก็ลา โรงเอย เออ เอย โรงเอย ตะวันเข้ารูละอิสุวิญชา ตะวันเข้ารูละอิสุวิญชา ละครก็ลา โรงเอย เฮว เอาเฮว เฮว